นะครับสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับ จะมีการ สร้างศาลพญานาคอยู่บริเวณ พื้นที่ในส่วนของ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็ในจุดนี้นะครับก็คือศาลเจ้าปู่ศรีสุโธนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพญานาคราชที่เชื่อว่าหลายๆ คนรู้จักนะครับ รู้จักเป็นอย่างดีเลยทีเดียวแล้วนะครับ ถามว่าจุดนี้เนี่ยอยู่ที่ตรงไหนนะครับ จะอยู่ที่บริเวณศูนย์ไปรษณีย์สุวรรณภูมินะครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็น ศูนย์ไปรษณีย์สุวรรณภูมินะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ศาลเจ้าปู่ศรีสุโธนะครับ แล้วก็จะมีศาล ที่เป็นศาลานะครับ ศาลปู่ศาลย่านะครับ องค์นาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวานะครับ นี่บริเวณส่วนด้านหลัง นะครับ ก็จะมีองค์ปั้นเคารพนะครับเจ้าปู่ศรีสุโธครับตระกูลเอราปัฏฐาสีเขียวนะครับ แถบทองเก้าเศียรเต็มบารมีนะครับ เช่ดูรอบๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาหรืออยู่บริเวณแถบนี้นี่นะครับ อยากจะมาขอพรเจ้าปู่ศรีสุโธนะครับ ก็ สามารถเดินทางมาที่ศาล พญานาคนะครับ ที่อยู่บริเวณศูนย์ ไปรษณีย์สุวรรณภูมิได้นะครับ เจ้าปู่ศรีสุโธนี้นะครับ เป็นร่างสังขารที่อัญเชิญมาจากร้าน บูชาพญานาคของเราเองนะครับ ก็ หรือปัจจุบันนี้เป็นเมืองบาดาลจำลองนะครับ โดยถวายเศียรโดยอาจารย์ชานีชนาลรัตน์ภาวลิสนะครับ โอเคนะครับ ตรงศาลนี้นะครับก็คือศาลเจ้าปู่ศรีสุโธเดี๋ยวศาลต่อไปนะครับ จะไปที่ศาล ไหนนะครับ เดี๋ยวตามพวกเราไปนะครับ ตามมานะครับ